แดงเป็นไงสวัสดีครับวันนี้นะครับภาคบ่ายนะครับ เวลา 15:38 นาทีนะครับ แต่เช้านะครับ แต่เช้าเลยนะใครที่รับของมาวันศุกร์นะครับ รับของวันศุกร์เอ้ยโลกกระจอกกระจอกโลกกระจอกโธ กลัวอะไรโลกกระจอกนะครับเซวันศุกร์ลบไป3จุดนะครับ ก่อนจะมี งาน Two Shot นะครับ Two Shot วอลตา People ของ BNK และ cgm มาหมดนะครับ ยกวงนะครับนะครับที่ Union Mall นะครับ Union Mall เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ คนเต็มห้างแน่นเพียบพ่อค้าแม่ค้านะครับ สดใสหน้ายิ้มกันละลื่นเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวค่อยมีคลิปแปะให้ดูนะครับ ก็คือขายกันขายดิบขายดีนะครับ photo set ต่างๆนะครับชุดถ่ายสดใสน่ารักในชุดว่ายน้ำนะครับหมดเรียบนะครับ คณิ้งนะครับคณิ้งนะราคานิ้งแชมพูนะครับ ราคาวิ่งครับออนอีกวิ่งนะครับ วิ่งกระจายเลยนะครับ เชอปางของไม่มีนะครับ เชอปางของไม่มีนะครับ มาดูกันนะครับ แต่รู้สึกรุ่น3หายากนะ เหมือนไม่ค่อยมีครับอ่ะไปดูก่อนนะครับไว้เก็บรุ่น3ไว้ปั่นราคาแน่เลยนะครับ เพราะว่ารุ่น3จะมีน้องมีเดอะแบกในเป็นความคาดหวังในรุ่นต่อไปอีก4คนนะครับ ก็คือจะมีน้องมีแพนเค้กแหละนะครับ มีแพนเค้กมีเอิร์ธน้องเอิร์ธมีโยเกิร์ตนะครับใครไม่เกิดโยเกิร์ตนะครับ แล้วส่วนน้องปาเอย่าหรือปาริญญาปาริยาปาริญญาไม่ใช่นั่นแหละปาริยาปาเอย่าใช่แล้วนะครับ มาดูวันนี้นะครับดัชนีหุ้นวันนี้นะครับ ตอนนี้ลบอยู่ 23.1.72 นะครับลบ 1.44% นะครับ ลงไปเยอะสุดวันนี้ 28 นะครับ เปิดเช้าลบมา 7.39 เลยนะครับโลกกระจอกเจอกระจอกกระจอกแล้วเนี่ยดูเนี่ย23 จุดนี่ขนาดกระจอกนะถ้ากระจอกเนาะกระจอกมากๆกว่านี้ก็คงเนี่ยเอาสัก50 จุดนะครับJTS TRC SO แต่กลุ่มโรงพยาบาลก็ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ กลุ่มโรงพยาบาลยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับ นะครับเก้าเอง40 บาทสีเหลืองนะครับ EA นะครับเด้งคืนมานะครับ จากที่กระชากไป105 บาทนะครับอาทิตย์หล่ออาทิตย์หล่อที่โฉบๆมาวันนี้อันดับหนึ่งครับ EA นะครับ 3,200 ล้านนะครับ K Bank นะครับ 2,800 นะครับ แล้วก็ CPO นะครับหุ้นตัวนี้นะครับจะเก็บภาษีเชิญซื้อได้เลยครับ รับรองซื้อหุ้นตัวนี้ไม่เสียภาษีแน่นอนครับเพราะไม่ได้ขายครับCPO SCB วันนี้ก็ลงนะครับ โอ้127 โดนไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับใคร127นะครับ JMT GPSC นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมยังไม่มีโจทย์นะครับ ถ้าลอยติดลงบนได้นี่ลอยยาวครับ Advance วันนี้ถอยมา 215 นะครับ 211 นะครับ จาก 215 เมื่อเร็วๆนี้นะครับปตทนะครับพี่ปอเรานะครับ 37.25 นะครับ เจมา 2.75 บวกนะครับ ราคาอยู่ที่ 54 บาทนะครับ เก้าเอง 43 บาท AOT วันนี้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองครับ ถ้าปิดประเทศต่อ AOT คงเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเปิดประเทศก็เป็นสีแดงนะครับ ราคาหุ้นนะครับแดง เดลต้าวันนี้ใกล้หลุด 400ครับ ลงมา 24 ตังค์เลยครับเอ้ย24 บาทนะครับ BBL ลบ 2 บาทครับ รอเก็บของคืนจ้า ต่อไปน้องมิ้นน้องมิ้นนะครับน้องมิ้น28 บาทนะครับโรงแรมนี่รับผลกระทบเต็มๆนะครับ กิจการอันดับหนึ่งนะครับที่นำเงินเข้าประเทศไทยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับจากนักท่องเที่ยวต่างชาติปีละ22 ล้านคน22 ล้านคนนะครับ AOT เข้ามา22 ล้านคนเก็บภาษีสนามบินคนละพันเหรอ ไปกลับ1,000 22 ล้านคนใส่ศูนย์ไป3ตัว22 ล้าน ล้าน10 ล้าน100 ล้านเยอะป่ะ ล้าน10 ล้าน100 ล้านพันล้านหมื่นล้านศูนย์3ตัวนี่20,000 กว่าล้านเลยนะ อ่ะ ตัวเนี้ยนุ่นอะไรเนี่ยไอเนี่ยครับบวก60 ตังค์ TTB อันนี้ลงนะครับแบงค์ลงทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ BJC นะครับ31 บาทนะหูนิ่ง BJC ก็ จะติดนิสัย CPO CPF แล้วนะครับเนี่ยผมไม่ไปไหนเลยนะครับกรุงไทยวันนี้โดนแล้วจ้าโดนอีกแล้วนะครับวันนั้นไปเอาคืนมาหน่อยนึงนะครับ ขาย16 12 6ขายหมูไปตามซื้อคืน13 บาทนะครับอ้าวทูทุยนะครับทูทุยก็เกาะแถวนี้นะครับ4บาท58 ตังค์นะครับKCE ลงมานะครับวันนี้นะครับคาราบาว119ครับ BCH โรงพยาบาลขึ้น50 ตังค์ครับ B กลิมนะครับปากกิมบวก50 ตังค์เช่นกันนะครับมานะครับ ตัววิ่งวันนี้นะ ISF นะครับแล้วก็อย่าลืม FSS ใช่ไหมฟินันเซียฟินี่เนี่ยนะ ไม่ถูกอีก FSS ใช่ไหม FSS 4บาท78โอ้โห ลากไปได้วันนั้น6-7 บาทนะครับอ่ะ อันนี้คือ อันดับ ซื้อขายเยอะๆนะครับEA เป็นสีเหลืองนะครับ EA เมื่อเช้าไฮเท่าไหร่ EA เช้าไฮเท่าไหร่ โอ้ไฮ95นะ ลุกลึกลงมาหลุดลึกลงมาแล้วนะครับ EA KBank เช้าเปิดไฮที่139ตอนนี้136ลงมาประมาณ 3-4 บาทนะครับอ่ะ ไปดูตัวห่วยเอาดูอะไรอ่ะตัวจี๊ดกับประจำวันก่อน ROH เห็น ROH นะครับดูหุ้นอะไรนะครับ ROH นะครับ ROH ต่อไปแตกพาแล้วเหรอ แตกพาใช่ป่ะ ใช่ไหมแตกพาใช่ไหมเมื่อก่อนผมซื้อราคา30 กว่าบาทนี่ ใช่ป่ะหรือลากูน่าอีกตัวหนึ่งนะ อ่ะโซ โอ้โซ บวก3บาท60คุณขายอะไรเนี่ย อะไรนะคุณเอาน้ำเปล่ามาเสกเป็นน้ำหอมเหรอ มาแล้วครับโอ้โหนี่นะปันผลนิดเดียวนะครับเอาปันผลหน้าจอนะครับเนี่ยปันผล 1% ครึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอานับนะครับเอาปันผลหน้าจอเลย13ขาย21เนี่ยนะครับมีกี่วันเองนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนี่เป็นต้นปีนี่ต้นเดือนนี่ต้นเดือนนี่นะต้นเดือน13 บาท ตอนนี้21 บาทแล้วนี่ครับเห็นไหม สุดยอดนะครับหุ้นไทยนะครับเป็นไง นะครับ แต่ก็แพ้เหรียญอะแพ้เหรียญเอาง่ายๆแพ้เหรียญ เหรียญ2-3 วันไป500%นะตัวครับนะครับ100กระชากไป500แล้วก็ตืบลงมาเหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือบาท70เหลือ170อ่ะแต่คำว่าตืบเนี่ยใช้คำว่าตืบนี่ได้นะแต่ใช้ว่ากระทืบไม่ได้นะครับถ้าใช้กระทืบเนี่ยวันนั้นน้องๆcgm ไลฟ์คำว่ากระทืบพูดกระทืบออกมาเนี่ย แอปปิวเลยนะครับปิวโดนหยุดเลยนะครับโดนหยุดสั่ง close เลยนะครับไม่รู้ระบบมันตัดอัตโนมัติหรือเปล่านะครับอ่ะ Ever นะครับ E E V E R Ever นะครับ Ever นะครับหุ้นตัวนี้เมื่อก่อนแพงนะครับ JFT นะครับ76 ตังค์นะครับ UBIT วันนี้สู้ขึ้นมาใครเอาครับ UBIT อ่ะใครอยากสู้ UBIT ครับ UBIT UBIT ไม่ใช่ U เข้มนะครับคนละตัวนะตระกูล U นะครับU นะครับ UBIT นะครับ UBIT นะครับ จะเล่นไปที่7 บาทใช่ไหมมีราคาอ้างอิงเพิ่มทุนอยู่หรือราคาขา ใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ SPI แล้วก็ JMT นะครับ JMT วันนี้ก็บวกขึ้นมาแรง3 บาทนะครับ3 บาทนะครับ 5%แล้ว JWD แล้วก็นุสานะครับนุสานะครับนุสานี่ขายเครื่องตรวจโควิดใช่ป่ะที่เอาบริษัทลูกมาเข้ามา ประมูลงานซื้อชุดตรวจ ATK อะไร ATK ATK ใช่ไหม นะครับแล้วก็ Nation Group นะครับแล้วก็ Match แล้วก็ FAV J Mart Ocean Trinity Ocean นะครับ Trinity แล้วก็ TVI TVI ไม่ยอมหยุดนะครับมาต่อนะมาต่อนะไม่สงสัยไม่ขายประกันโควิดนะครับไม่ผมไม่รู้ตัวนี้นะครับซื้อไว้นะครับแต่ไม่รู้ไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับไม่ได้รู้เลยนะครับ แต่ซื้อไว้แต่แถวบาทหนึ่งอะครับบาทหนึ่งนะครับซิงเกิลที่ไปต่อนะครับ ซิงเกิลนะครับอย่าจำว่าขายบัตรอย่าขายไม่ได้ขายจักรอย่างเดียวนะครับBYD นะครับ BYD ไปต่อนะครับ BYD ไปต่อ BYD Beyond แต่ชื่อย่อนะครับ BYD ชื่อบริษัท Beyond ส่วนหุ้นที่ชื่อ Beyond ก็มีนะครับIMH คืนมา60 ตังค์นะครับผลนะครับน้ำตาลนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูตัวห่วยกันครับดูตัวห่วยประจำวันนะครับ IT IT เมื่อเช้าบอกไหมเหรอโอ้อะไรนี่ดู เมื่อเช้าลากไป18 บาทนะครับ IT นะครับดูเขาสิทำอะไรกลตตรวจไหมจะตรวจไหมกลต เมื่อเช้านี่18 บาทแล้วเมื่อเช้าเขียวๆเปิดมาดูอะไรสีแดงได้ไงนี่ นะครับ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กลตกลตกลตโทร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 บอกกลตหน่อยดิอยู่ไหมหรือว่าลาป่วยลาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วหรือเปล่า เรียกกลตมาตรวจหน่อยนะครับตรวจหน่อยตรวจหน่อยตรวจหน่อยMDX วันนี้ถือว่าลงแรงนะกระแทกลงมาแต่ขึ้นไปจาก2 บาทกว่าๆนะครับ ดูโฮม ECL นะครับเสกสากนะครับสากเด็กนะครับแล้วก็ทีมนี้ก็ลงนะครับขึ้นมาแรงหลายวันลงนะครับ BJC เนี่ยนะเป็นหุ้นใหญ่ที่ลงนะครับ UOBK เฮียแล้วก็เซนเทลโอ้โหเนี่ยโรงแรม แล้วก็สงสัยต้องมีที่ด้วยแหละ เซนเทลแล้วก็อะไร มินใช่ไหมมินโรงแรมแล้วก็มีอะไรอ่ะ ROH ใช่ไหมแล้วก็ลากูน่าลากูน่า LIH ป่ะ LIH ลากูน่าลากูน่านี้ตัวนี้ต่ำ book นะครับ ตัวนี้ต่ำ book นะ แต่สภาพคล่องไม่มีนะครับ ต้องทำใจนะครับ แลนด์เฮาส์โฮเทล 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 แลนด์เฮาส์โฮเทลลงต่อนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไม่รู้แหละ เราก็มาดูสิตาไลท์ดีกว่า